เมกะก็คือต้องใช้ทางสัญจรทางรถไฟเป็นหลักนะคะ
ค่ะ
ค่ะค่ะก็เลยตรงนี้ก็คือเราลงมติกันนะคะก็คือให้พี่น้องเรานะคะได้ไปประกอบพิธีกัน
ค่ะ อืม
ค่ะได้ค่ะ
ค่ะก็เปิดทั้งถนนแล้วก็เปิดทั้งทางรถไฟด้วยให้สามารถสัญจรกันได้สะดวกเป็นปกตินะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะความรุนแรงมีอะไรเป็นความรุนแรงบ้างหรือเปล่าคะทั้งกลุ่มชุมนุมที่นครศรีธรรมราชหรือว่าจะเป็นที่จังหวัดอื่นๆก็ตามแต่ มีการรายงานเข้ามาบ้างไหมคะ
ค่ะ ก็ความรุนแรงนะคะตรงในพื้นที่นครนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้นะคะคือค่อนข้างที่จะเป็นเขตพื้นที่ที่สุ่มเสี่ยงนะคะกับพวกที่ว่าอิทธิพลมืดนะคะแล้วก็พวกซุ้มมือปืนต่างๆนะคะที่แฝงตัวที่ว่า
ค่ะ
จับมือกับ กลุ่มที่มีอำนาจนะคะตรงนี้คือมาคอยสอดแนมนะคะคอยสอดแนมแล้วก็คือ บาง ที่ก็คือใช้ชาวบ้านเนี่ยค่ะเข้ามาเป็นนกต่ออย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคือว่าตรงนี้ก็คือคนในพื้นที่ก็จะคอย แจ้งข่าวกันนะคะให้ทราบว่าใครเป็นไงค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ค่อนข้างทำงานที่ว่าลำบากพอสมควรแต่ว่าคือว่าทางเราก็ไม่ได้ย่อท้อในการทำงานนะคะ
ค่ะ
ค่ะก็สรุปว่าคือว่าเป็นพื้นที่ที่ว่าต้องเฝ้าระวังอะค่ะแล้วก็น่าเห็นใจกับชาวบ้านที่เขาต้องการได้รับความเป็นธรรมอะค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็สืบเนื่องไปกับทาง พี่น้องเราอะนะคะที่ว่าคงจะทราบข่าวแล้วนะคะที่ถูกทำร้ายอะนะคะถูกตีที่บางสะพานนะคะ
ค่ะ ค่ะที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะตรงนี้
มีแต่ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บมีเสียชีวิตไหมคะ
ก็มี เรื่องเสียชีวิตนี่ตรงนี้ยังไม่ได้รับแจ้งเข้ามานะคะแต่ได้รับบาดเจ็บนะคะหลายท่านนะคะแล้วก็โดนจับไปหลายท่านอีกเช่นกันนะคะค่ะก็ได้มีการพูดคุยประสานงานกันตลอดนะคะเกิดกับการที่ว่าคือทางหน่วยงานใช้ความรุนแรงคือตรงนั้นนะคะคือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เจ้าของพื้นที่อะค่ะเขาเป็นเสื้อแดงอะนะคะแล้วก็คืออยากจะทำผลงานโชว์นายค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะโดยสรุปณตอนนี้นะคะก็คือว่ามีผู้ชุมนุมมีฉันทามติสรุปรวมแล้วว่าเราจะรอไปอีก7วันเริ่มตั้งแต่เมื่อวานนี้ถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็จะดูแนวทางต่อไปว่ารัฐบาลจะตอบสนองอย่างไรกับข้อเรียกร้องบ้าง
ค่ะ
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 ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณส้มแป้นค่ะ
ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะก็เป็นการรายงานสดนะคะจากคุณส้มแป้นค่ะผู้สื่อข่าวจากช่อง 13 สยามไทยนะคะที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะในช่วงนี้ค่ะท่านผู้ชมร่วมแสดงความคิดเห็นกับท่านอรุณได้นะคะ2ช่องทางคือทาง SMS ที่หมายเลข 4890011 พิมพ์ 13 เว้นวรรคตามด้วยข้อความส่งมาที่ 4890011 ค่ะและทางโทรศัพท์นะคะที่หมายเลข 02133ถึง4ค่ะ สถานการณ์บ้านเมืองที่เป็นอยู่ณตอนนี้ก็จำเป็นที่จะต้องอาศัยประชาชนคนไทยทุกคนใช่ไหมคะท่านในการที่จะตรวจสอบแล้วก็ช่วยเหลือกันดูแลความปลอดภัยซึ่งกันและกันท่านเห็นว่ายังไงบ้างคะ
ก็ ประชาชนที่ มีความคิดในการต่อต้าน ของรัฐบาลเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้อง ระมัดระวัง เพราะว่ารัฐบาลเขามีอำนาจรัฐ นะฮะเขามีกฎหมายอยู่ในมือมีตำรวจเป็นผู้ปฏิบัติ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการกระทำอะไรจะต้องระมัดระวังที่จะไม่ให้มันผิดกฎหมาย
อืม
นะครับแล้วก็ <coughs> ยิ่งกว่านั้น ถ้าเขาใช้เกมสามานโดยใช้พวก อันธพาล
ค่ะ
แอบแฝงเข้าไปปฏิบัติก็อีกพวกหนึ่ง ซึ่ง เมื่อรวมกลุ่มกันมากๆก็น่าจะต้องมีการจัดรปภ.ของฝ่ายประชาชน
อืม
ดูแลว่ามีคนแปลกปลอมเข้ามาบ้างหรือเปล่า
ค่ะ
นะฮะ ก็เมื่อเราเป็นรัฐบาลอย่างนี้เมื่อเราได้รัฐบาลอย่างนี้เหตุการณ์มันก็เป็นอย่างนี้ครับ
มีรัฐบาล ค่ะท่าน
มันเป็น เหตุและปัจจัยซึ่งกันและกันอยู่ เพราะฉะนั้นประชาชนก็จะต้อง
ค่ะท่าน
คิดให้มาก
อืม
บทเรียนต้องเริ่ม เรียนรู้ เริ่มเก็บบทเรียนที่มันเกิดอยู่ทุกวันนี้
อืม
นะฮะ
ทั่วโลกด้วยไม่ใช่แค่เฉพาะประเทศไทยอย่างเดียวด้วยนะ ค่ะท่านค่ะตอนนี้มีสายโทรศัพท์เข้าแล้วค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ
สวัสดีครับ อาจารย์ทัชชากนมเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ท่านนายพลครับ ก่อนอื่นกับขอบคุณท่านนายพลนะครับด้วยความเคารพท่านเป็นเสรีชนจริงๆ ท่านให้ประชาชนเลือกว่า จะเกิดสงครามการเมืองจะเกิดขึ้นก็ขึ้นอยู่กับประชาชนนะฮะติดสำนึก แล้วท่านเองก็เป็นผู้ใหญ่ ถึงวัยขนาดนี้ก็ยังห่วงประเทศชาติ เมื่อคืนผม ฟังท่านบรรณวิทย์พูดนะฮะ
ค่ะ
เรื่องปตท.ผมดีใจแสดงว่าท่านบรรณวิทย์เนี่ยไม่มีผลประโยชน์ในปตท.อะไรท่านพูดถึงการหุ้นนาทีเดียวหมดนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็การต่อสู้กับปตท.นะฮะแสดงว่า ท่านวันนี้นี่เคลียร์เราก็สบายใจขึ้นนะครับแล้วก็ท่านสุทธินะฮะ
ค่ะ
อธิบดีสุทธิบอกว่า ให้บอยคอตโดยไม่เติมปตท.ตอนนี้คนใต้เขาทำนะครับแล้วไม่ใช้ AIS ได้ข่าวว่าไม่ใช้ True Move ด้วยหรือเปล่าเห็นได้ข่าวเพราะของเจ้าสัวอะไรผมไม่แน่ใจนะฮะเพราะว่าผมก็ใช้ดีแท็กนะครับ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> แต่ว่าโอเคอันนี้มันดูแล้วมันเหมือนกับมาตรการเล็กน้อยแต่ไม่เล็กน้อยนะครับทั้งใต้ทั้งกรุงเทพเกิดอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยทั้งปตท.จะคิดยังไงอีกอย่างนะครับที่ผมพูดถึงท่านเพราะท่านเป็นผู้อาวุโส
ค่ะ
ผู้ใหญ่เป็นนายพลน่านับถือมากลูกหลานไม่ต้องถามว่าเป็นคนดีไหมนะครับเพราะว่าถ้าท่านเป็นคนอย่างนี้ไม่ต้องถามว่าลูกหลานท่านเป็นคนดีไหมแต่มีผู้ใหญ่บางคนผมจะต้องขอพูดนะฮะติเตือนได้เพราะว่าเขาก็เป็นคนของประชาชนคือ
ค่ะ
นายแพทย์ประเวศวสีครับกลายเป็นกำลังถูกอาจจะลูกศิษย์นะฮะที่มีผลประโยชน์ ดึงเข้าไปปฏิรูปทั้งที่ตัวเองก็รู้แล้วว่าปฏิรูปแบบแค่เครื่องมือเขา เอาไม่โทษรัฐบาลรัฐบาลเขาดิ้นรนใช่ไหมครับแต่หมอประเวศกำลังเป็นไม้หลักปักขี้เลนครับถอยออกมานะครับไม่มีคุณค่าช่วงหลังไม่ค่อยมีใครฟังแกคนที่มีสติปัญญาครับเพราะอีกอย่างหนึ่งได้ข่าวประชาธิปัตย์เขาพยายามจะพูดที่จะไปหาอันนี้ก็เล่นการเมืองอย่างนี้แหละครับเพราะฉะนั้นเมื่อกี้คุณทัชชาพูดถึงที่ทางใต้ม็อบยางอ่ะเขาถอยออกมาผมเห็นด้วยเลยนะครับถอยมาก่อนตั้งสติประชาธิปัตย์ยังไม่ได้เล่นเต็มที่ครับสิ่งที่เขากลัวที่สุดคือคุณมาที่สวนลุมและรวมกับกรุงเทพนะครับเขากลัวมากเหมือนกับปตท.กลัวนะครับเพราะฉะนั้นปตท.อาจจะตั้งภาคประชาชนก็เป็นสิทธิ์ของเขาเพื่อป้องกันผลประโยชน์ให้เรา
ค่ะ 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 ค่ะ
ใช้ชื่อเท่านั้นเท่านี้เราไปไล่นะครับรัฐมนตรีเพลงเดี๋ยวมันก็มีเพลง2 3อย่างที่ผมว่าภาพที่เห็นคือในสภาที่บูสกายถ่ายนั่นคือภาพของในเพลงกำลังเหมือนกับคุยกับสุเทพเหมือนขอโทษแล้วก็มีคนใส่
ค่ะ
เนคไทแดงเหมือนจ่าไปเสร็จมายกมือไหว้สุเทพแล้วก็มีการคล้ายๆตบหัวกับสุเทพมันอาจจะเป็นเรื่องสสคือคุณวัชระอาจจะขอโทษกันแต่มันลึกซึ้งกันนั้นครับเข้าใจไหมฮะสภาเขาเล่นกันเมืองกันแบบนี้เพราะนั้นประชาธิปัตย์มีโอกาสอีกไม่กี่ครั้งนะครับท่านคุณอภิสิทธิ์
ค่ะ